'Cause you are my baby, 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 baby. 그래도 너 때문에 나 행복해.
สวัสดีฮะ ก็มาต่อกันเลยนะคะ แบบ ไม่ได้ปิดหน้าจอนะคะ แล้วตามหาคนอื่นมาเล่นด้วยกันนะคะ พี่กิฟกับแม่ไรก็ไปเล่น LL กันแล้วนะคะ ตอนนี้เชิญ <laughs> เสือมาเล่นด้วยกันนะคะ
ปีกันแหละ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ คือบอกแล้วนะคะว่าไอไม่ได้กลัวอะไร แต่ว่ามันเหงาอ่ะ เหมือนแบบ ไม่มีใครคุยด้วย <laughs> เศร้า เศร้าใจจุงเบย ตอนนี้เริ่มเมื่อยแล้วอ่ะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ โอเค กด continue เลยค่ะ ยังไม่ดูห้องนี้นี่หว่า โอเค เดี๋ยวเอาสปีดเร่งๆเลย แล้วเสือจะทำอะไรต่อไปเนี่ย
นั่งเล่นนะ
นั่งเล่น
โอ้ย
บู เฮ้ย เดี๋ยว มีอะไรอยู่ในนี้นะคะ แต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไอเห็นมันขยับอะ มันคืออะไรวะ
อาจจะเป็นของที่พ่อหมอเสกมา
พอหมอด้วยนะ เจอกุญแจแล้วจากพาร์ทที่แล้ว นะฮะ
กินกุญแจไปเลย
หมามาแดกกุญแจ หมามากินกุญแจ
ไม่ต้องเคี้ยวด้วยหรอก
แล้ว
หยดเดียวจบ
ไม่เคี้ยวเลยอึกเดียวหมดอิ่มเลยอิ่มยันชาติหน้าเลย
อิ่มเลย
The key is gone กุญแจไปแล้วนะฮะ โอเค เราต้องไปตามหาไอหมาตัวนั้นใช่ไหม โอ้ย เฮ้ยตัวนี้แม่ง อยากฆ่ามันจริงๆ I don't I could use the plank move move ได้ด้วยเหรอ น้องไงต่อ This could work as a way อะไรเหรอ move อีกแล้ว อ๋อลืมเมาส์ เสือทำไรอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อเดินได้ด้วย ไม่มีทางลงแล้วนะคะ แล้วทำไงต่อ อ๋อ หรือว่าตัดไอ้ตรงนั้นวะ ตัดแม่ง ตายหาซะมึง รู้ป่าวว่าไฟล์ LL เขาหายอ่ะ
ดีใจด้วย
แล้วมันเหลือแค่ไฟล์เขาที่เขาแคสกับเสือ
นั่นแหละมันเป็นโชคชะตา
ที่นา เอ้ย ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรไม่รู้จับไปต้ม
เอาไปต้มเลยเหรอ เอ๊ะ อะไรเอ่ย ให้เรียงเหรอ นี่น่าจะเป็นลูกของ อายะนะฮะ
ฮายาเสะ พอปานอมตะเอ้ยไม่ใช่อันนั้นมันฮายาเสะ
<laughs> เกี่ยว เกี่ยวอะไรกัน
ไม่รู้เห็นชื่อมันคล้ายๆกัน
จ้ะ เสือใกล้วันวาเลนไทน์แล้วแหละ
บอกมา ขอโทษ
ไม่ กำลังคิดว่า ที่พูดเนี่ยเพราะว่าเซเว่นแม่งมีแต่ ช็อกโกแลตขาย เลยกะว่าจะซื้อให้ใครก็ไม่รู้กินเหมือนกัน
เนี่ยเหรอ
ใช่ช็อกโกแลตนี่อร่อยมากเลยนะ
อย่ามาเรียกกันทั้งนี้
<laughs> อะไรเขาไม่ได้ยั่วนะ
เออ ช็อกโกแลตมันร้อนมากเลยจ้ะ
<laughs> I heard a sound somewhere เดี๋ยวขอเช็คก่อน เราอยู่ที่ไหนเอ่ย เราได้เจม เรามีเจมอยู่ อุ้ยขาดอีก3 อันเอง แล้วไงต่อ อุ้ยชิบหายเลย สลบ หูแตก เอิ่ม ตายแล้ว
ตบมัน
เสือชอบของหวานชนิดไหนบ้างอะถามจริง
ช็อกโกแลต
<laughs> เอานอกจากนั้นนี่ไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอวะ
ไม่มีสตรอเบอรี่เหรอ
สตรอเบอรี่ก็ชอบด้วย
เออ
ยังเสือเนี่ยนะ
ใช่
เพราะว่ายังเสือไม่น่าชอบสตรอเบอรี่อะ
ช็อกโกแลตโอเค
ช็อกโกแลตชอบที่สุดแล้วจ้ะ
ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราต้องแอบแล้วนะคะ ซัมเมอร์ เราได้คอร์สแล้วนะคะ ฟ้ากับมันตรงๆไม่ได้นะคะ โอเค ทำไงต่อไปดี <laughs> โอ้ยทำไมเล่นเกมนี้แล้วมันแบบจุดตันมันเยอะจังเลย ทำไงต่อวะ อ๋อ มันให้เทคไปด้วยได้ด้วยนี่หว่า โอ้ยแค่
ความรักมันเยอะนะ
อ้าวชิบหาย โดนฆ่าเลย กำ
กรรม
ก็เขาบอกให้ไปใกล้กว่านี้ เขาก็ไปให้ใกล้จัดตามที่อายะบอกแล้วอะ
ไม่ใช่ใกล้ขนาดนั้นสิ
ขยับมาแค่นิดเดียวนี่นะเขาผิดใช่ไหม
ใช่ ทางที่ดีอย่าเข้าไปใกล้มัน
กำกำกำ โอเค เราได้เมนเดรกมาแล้วนะคะ เราต้องค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป A little closer นั่น มันไม่ closer แล้วอายะ ฉันว่ามันไม่เยอะเลยอ่ะ มันแบบ มันไม่นิดนึงอ่ะ มันเยอะมากเลย
กรรม
มัน เอ๊ะเหลือแค่2อันไม่ใช่เหรอวะ เมื่อว่าขาไม่รู้เป็นอะไร เสือกินอะไรยังเนี่ยฮะ เฮ้ยตรงนี้มี hammer อ๋อยังไม่ได้เก็บ hammer นะ อ๋อ ตลกทั้งคู่ <laughs> ทาวอ่ะ กำกำกำ เราต้องหาอะไรแบบอุดหูหน่อยนะคะ ไม่งั้นตาย พี่ฮาวอ่ะ
อะไร ทำไมนะ
รู้จักต้นมันเด็กปะ รู้จักดิ มันจะเป็นต้นแบบคล้ายๆหัวไชเท้าอ่ะ แต่ว่าแค่มันแบบ มันสามารถแบบมีเสียงได้ รู้จักปะ
ไม่ลูกไม่ ไม่เบาลูก โอเคดังคลิปเลย
ก็มันเป็น เดี๋ยวนะ หาไม่อยู่ ก็มันเป็นต้นไม้ชนิดนึง ที่แบบว่า คล้ายๆหัวไชเท้าอ่ะ แล้วแบบ มีปาก อะไรเงี้ย มีตาแต่
อ๋อ
มีตาอะไรเงี้ย แล้วเวลาแบบเอามันดึงมันขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วเวลามันร้องเนี่ย มันจะทำให้สลบ ต้องมีอะไรปิดหูไว้ ถึงจะป้องกันมันได้
เอาเลื่อยตัดหูซะ
เออ ก็ดีนะ ถุย แล้วทีนี้ตัวอายะก็ไม่ได้มีอะไรใส่ไว้ ก็เลยกลายเป็นว่าอายะเนี่ย ก็โดนต้นแมนเด็กเหมือนกัน แมนเด็กปะวะ ใช่แมนเด็กค่ะ
ฮะใครเด็ก
แมนเด็ก
โอเคครับ
เดี๋ยวเราต้องไปหาอะไรสักอย่างนะคะ มาป้องกันอายะ แล้วอะไรอ่ะ แล้วอะไรอ่ะ โอเค หลังจากที่เราหายกันไป <laughs> เราจะไม่บอกนะคะ ว่าเราหายไปทำอะไรนะคะ
ไปหาของกิน
ใช่ หิวมาก หลังจากที่แบบ มันมากวนตอนเช้าไง หิวมาจนถึงตอนเย็นได้ค่ะว่ากูกินไปแล้ว
อืมดีมาก
Anything I could use in there โอเค มันคืออะไร คือแบบว่าหลังจากที่ไอไปหาของกินมานะคะ ไอก็รู้สึกแบบว่า ไอคอคือแบบมันมีหม้อนึงอ่ะ มันมีรอยแตกอยู่ เอ้ย หรือว่าเราต้องเอาแบบ เอาอะไรนะ เอาไอค้อนอันนั้นไปทุบว่ะอะไรเงี้ย ก็เลยลองมาทุบดูอะไรเงี้ย ก็เลย ได้อย่างนั้นจริงๆด้วยรู้สึกดีใจจุงเบยเนี่ย เสือเชื่อไหม
มันเก่งชั่วขณะนะจ๊ะ
<laughs> อ๋อ มันคือที่อุดหูนะฮะ <laughs> เสือแล้วถึงบอกไงว่าเสือเชื่อเขาว่า แต่เสือก็ไปแล้วนะฮะ
ไม่รู้ อ่า
คราวนี้จะตายอีกเปล่าเอ่ย
ก็ไม่รู้สินะน่าจะอีกสักประมาณ10 นาที ได้อยู่อะได้อยู่ได้อยู่
เย็ดแค่ได้จริงด้วยเจ๋งค่ะ It won't attack will it มันไม่ทำลายใช่ไหม เจ้าไม่ทำลายฉันใช่ไหม ใช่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  มันสลบแล้วนะคะ เราก็จะฆ่ามัน <laughs> เพราะมันกินกุญแจของเราไป ขอโทษนะ อายะบอกนะฮะ ต่างจากไอฮะที่แบบ <laughs> ข้าจะฆ่าแก ข้าจะฆ่าเจ้า กูจะฆ่ามึง เอากุญแจคืนมา โอเคได้กุญแจนะฮะ
ตบกระบาลแยกมัน ข่าซะแล้วเอามันไปทำเป็นอาหาร
อุ้ย
ถ้าจะต้ม
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงแมวเดิน
ตอนนี้มีแมนดริก ออกมาหลุดออกมาเลยนะคะ อ้าว มีแค่ต้นเดียวนะคะ ที่ไม่ได้หลุดออกมา เพราะอะไรน่ะ เพราะอะไร เหตุใดเธอต้องไป รักของเราที่สวยงาม
โอ้แม่อะไร
กับ เขาไม่ได้พูดถึงเสือซะหน่อย
อันนี้บอกไงว่าแม่ไล่เอ้ยฟังดีๆดิฟังให้จบแหม
อ๋อ จ้ะ แล้วตอนนี้เราต้องทำยังไงต่อไปฮะ?